Left Behind นะครับผมเป็นประสบการณ์สยองขวัญสั้นๆที่เกี่ยวกับเรื่องราวของชายที่ชื่อลูคัสผู้ซึ่งขับเคลื่อนด้วยความภาคภูมิใจและความปรารถนาที่จะมีชื่อเสียงเพื่อค้นหาบ้านในตำนานที่หลบหนีทุกคนที่พยายามหามัน เขาจะประสบความสำเร็จในภารกิจพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเขาอะพบบ้านที่หาไม่ได้แล้วหรือไม่หรือจะต้องพบกับความตายด้วยมือของปีศาจที่รออยู่เวลาเท่านั้นที่จะบอกได้เมื่อลูคัสเริ่มต้นการเดินทางที่ทรยศซึ่งเต็มไปด้วยความอันตรายและความไม่แน่นอน ก็คือ ผู้ชายที่ชื่อลูคัสนะตามหาบ้านในตำนานบ้านในตำนานที่ทุกคนหาไม่เจอหรอมันคือบ้านอะไรแฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Left Behind นะครับผมเป็นเกมแนวสยองขวัญสั้นๆที่เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งตามหาบ้านไม่รู้ว่าบ้านเลยนะก็คือทุกคนแบบพากันหาเต็มอะแต่หาไม่เจอหายังไงก็หาไม่เจอแต่ว่าผู้ชายที่ชื่อลูคัสเนี่ยเขาจะสามารถหามันเจอได้ไหม โอเคเกมนี้ก็เหมือนเดิมครับผมวิธีลดเสียงก็ไม่มีเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่า นี่เป็นเพียงการสาธิตประสบการณ์สยองขวัญสั้นๆและคุณอาจพบข้อบกพร่องและข้อผิดพลาดตลอดทั้งเกม โอ้มันยาวอ่านไม่ทันอะสับเร็วแน่นอนอะผมว่าผม อ่านสับไม่ทันแน่นอน โอ้เสียงดังมากลดเสียงไม่ได้แฮะ เขาบอกว่าเกมนี้ ภาพสวยด้วยนะ ไหน โอ้โหภาพสวยมากเกมแรกเลยที่ภาพสวย วันที่26กุมภาพันธ์ครับผมเวลา5 โมง นี่เป็นสถานที่ที่ฉันกำลังมองหา ฉันมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ว่าพวกเขาคิดผิดที่เกี่ยวกับ การอยู่ของบ้านหลังนั้น เพื่อนของฉันบอกฉันเกี่ยวกับ บ้านหลังนี้จริงๆน่าเศร้าที่เธอถูกตัดสินประหารชีวิตหลังจากถูก ตัดสินว่ามีความผิด อะไรอ่ะอ่านไม่ทันผมว่าแหละ เพื่อนของเธอ ผมขยับเมาส์ไม่ได้นะ โอ้ภาพสวยมาก ภาพขนาดนี้ แล้วผีจะขนาดไหน โอ้โอเคเราขยับได้แล้ว ป่ารอบๆแล้วทำไมไม่ขับรถไปอ่ะตรงนั้นมีสะพานด้วย ขึ้นรถไม่ได้นะ โอเค น่าจะต้องเดินไปตามทางหรือเปล่าแต่ว่าฝั่งนู้นนะมันมีสะพานอ่ะ โอเคมาฝั่งนี้ก่อนก็ได้ ไม่รู้เดินไปตามทางก่อน ตามหาบ้านนะ บ้านอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทำไมต้องตามหาด้วยอ่ะ โอ้โหแล้วภาพแบบสวยมาก โอ้ดูแสง ตรงนี้สะพานครับผม ฉันได้ยินว่าบ้านที่อยู่ในสักแห่งแถวนี้และดูเหมือนจะมีเพียงแห่งเดียว ก็คือมีบ้านหลังเดียวใช่ไหมอยู่ข้างในนี้ สับมันไปเร็วหน่อยนะเพราะว่าผมจะสรุปให้ฟังเลยละกันว่าเขาพูดว่าอะไร โอ้โหแสงพระอาทิตย์ สวยเหลือเกินเป็นเกมแรกนะที่แบบภาพสวย <laughs> ที่ผ่านมามีแต่แบบ ภาพมัวๆเป็นภาพเกลแนวเกมแนว PS1 นะครับผม ก็เหมือนว่าหวังว่าจะไม่เจอหมีสักตัวนะในป่านี้ กลัวหมีเหรอ ไม่มีหมีหรอกมั้ง หมีไม่กลัวหรอก กลัวแต่ผีเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห บรรยากาศสภาพอากาศธรรมชาติมาก ดีนะมันยังไม่กลางคืน เดี๋ยวมันก็ตกกลางคืนครับผม แค่ไปตามทาง โอเค ให้เราเดินไปตามทางอย่างเดียวครับผม โอ้ตรงนี้รถขึ้นไม่ได้แฮะ ว่าแต่มันเป็น รอยมันเป็นรอยรถนี่ไม่ใช่หรอแล้วรถอะไรมันขึ้นมาได้วะเนี่ยทางมันชันขนาดนี้เนี่ยมันเป็นเกมสั้นๆนะไม่รู้ว่ามันสั้นกี่นาที ไม่รู้ว่าถึง10นาทีหรือเปล่านะ โอเคตรงนี้มีทางแยกครับ เอาแล้วไงทางไหนอะ โอ้ยตรงนู้นมีน้ำตกด้วยอะอุ้ยสวยอะ ยังไงดีเราเดี๋ยวมาทางนี้ก่อนแล้วกันนะ มันเป็นทางแยกอะผมไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ขวาร้ายซ้ายดีฉันไม่คิดว่ามันเป็นวิธีที่ถูกต้อง คือไปไม่ได้ครับผมมันติดกำแพงล่องหนโอเคน่าจะไปฝั่งนู้น อ๋อโล่งอก ไปดูน้ำตกดีกว่าเห็นน้ำตกไกลๆอยู่นู่นน่ะ โอ้บรรยากาศมันสวยมากเลยนะเนี่ย เหมือนได้มาเที่ยวใน ต่างจังหวัดเลยอ่ะ ก็คือแบบถ้าเราเห็นบ้านหลังนั้นเราจะถ่ายรูปแล้วก็กลายเป็นคนมีชื่อเสียงอะไรประมาณนี้นะ ก็คือมาตามหาชื่อเสียงสินะเอ้ย อ๋อน้ำนึกว่ามีรถ ขับอยู่ข้างล่าง เฮ้ยอะไรเนี่ยเป็นเต็นท์เหรอ เฮ้ยตั้งแคมป์ เต็นท์ใครเอ่ย มันเป็นแคมป์ใครไม่รู้ครับผม ดูเหมือนว่าถูกทิ้งไว้นานแล้ว ฉันไม่สามารถออกไปเที่ยวได้ในขณะที่เช้าเอ้าทำไมอ่ะ เต็นท์นอนไม่ได้ไม่ใช่ของเรา โอเคดูน้ำตกดีกว่านี่ไงน้ำตกโอ้ลงน้ำได้ไหม โอ้เดินไปไม่ได้อ่ะติดอะไรไม่รู้อ่ะ ใกล้จะมืดแล้วฉันต้องหากองไฟ หากองไฟ หาไม้ใช่ไหม โอ้มันวิ่งขึ้นไปไม่ได้แฮะ ทางตรงเนี้ย โอเคตรงนี้ไปไม่ได้โอเคเราต้องหาไม้ครับผม หาไม้เพื่อมาจุดไฟสินะ เก็บได้ไหมไม่ได้ เอาเก็บไงอะ หรือว่าหักเอาในตามต้นไม้ ไม่ใช่ โอ้ ดูรายละเอียดดิ กด E โอ้นี่ไงมันมีไม้ให้แล้ว จุดไฟ อย่าบอกนะจุดแล้วก็มืด โอเคจุดแล้วไงต่อ นอน แล้วก็ตื่นมากลางคืนใช่ไหม ตามสเต็ป นั่นไงเสียงแบบนี้ โอ้โหโอ้ยมีกระตุกด้วยนิดนึง เพราะว่าเราหลับนานเกินไปครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมเมาส์เป็นเงี้ย ได้เวลาหาบ้านหลังนั้นได้แล้ว ทำไมต้องหากลางคืนอ่ะเอ้า ตอนเช้ามันหาไม่ง่ายกว่าหรอ เฮ้ยว่าแต่ทำไมไฟฉายมันสลับอย่างงี้วะ ทำไมต้องหาตอนกลางคืนด้วยพี่ไม่เข้าใจ แม่ กลางวันหาไม่ดีกว่าหรอ นอนเถอะ ไม่ต้องไป โอ้มันไฟฉาย มันหันเร็วกว่ามุมกล้องผมนะ โอ้โหแล้วบรรยากาศมันแบบนี้ด้วยชิบหายแหละ สับก็เร็วเร็ว ผมก็อ่านไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะก็จะพยายามอ่านให้เข้าใจแล้วกันนะ เดินไปไม่ได้ โอ้โหแล้วหมาก็หอน ซาวแบบนี้ เมื่อกี้ เรา ต้องเดินไปตรงไหนวะ ตรงนี้มันเดินไปไม่ได้ โอ้บรรยากาศ แหม ทุกคน ผมเริ่ม ตัวสั่นแล้วตอนนี้เริ่มกลัวแล้ว กระโดดได้ไหม โอเค ขึ้นมาตรงนี้เป็นแหล่งน้ำเฮ้ยมันเดินไปไม่ได้อะเราต้องไปตรงไหนวะเนี่ย โอเคมีอีกทางนึงก็ลงไปตรงที่เดิม ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ อันนี้ก็คือเราไม่มี stamina นะวิ่งได้เรื่อยๆครับผม อยู่ไหนเอ่ยตรงนี้ไงทางแยก ข้างบนนู้นน่าจะไม่ใช่นะ เดี๋ยวขอลงไปตรงที่เดิมก่อนนะ รู้สึกว่ามันเหมือนมันจะอยู่ข้างล่างอ่ะ เหมือนมันสปาวมาแล้วอ่ะ <laughs> ตอนเช้าเหมือนแบบ มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมันยังไม่เกิดอ่ะ อย่าบอกนะว่ามีเสือ อุ้ย อุ้ยทำไม ไอ้ตอนแรกมันทางตอนที่เรามามันเป็นงี้หรอเฮ้ย What the heck อะไร เมื่อกี้มันอะไรใบไม้หรือเปล่า <laughs> หรือว่าอะไร โอเค เหมือนว่าเรามาทางถูกแล้วนะ โอ้ jump scare มันมีแน่ ทุกคนก็ต้องเตรียมตัวไว้นะ What is that เอ้ยนี่ไงบ้านเจอแล้ว บ้านหลังนี้ใช่ไหม ว่าแต่เราข้ามไปยังไงเอ้ย โอ้ my god บ้าน แล้วก็สภาพบ้านแล้วทำไมต้องหาบ้านแบบนี้ด้วยอ่ะ ไม่เข้าใจ โอเค ต้องขึ้นไปใช่ไหม มันล็อกอ่ะมันล็อกแล้วยังไงอ่ะ เก็บได้ไหมไม่ได้ น่าจะทางนี้ โอ้ยกลัว อุ้ยสั่นไปหมดแล้วตอนนี้ โอเคทางนี้ ผมแอบไปดูแล้วนะว่ามันจะมีอะไรอยู่ตรงนี้ <laughs> สวัสดีครับ ฉันสาบานว่าฉันเห็นอะไรบางอย่างที่นี่ เห็นอะไรฉันก็เห็นเหมือนกันเพื่อน เอ้า โอ้ยตาย เปิดไม่ได้ เอ้ยกลัวหลับตาเล่นแล้วขอโทษครับไม่เอาแล้วกลับได้ไอ้ได้ไหม โอ้ย เอาจนได้ โอเค จบก็ดีแล้วโอ้โหบรรยากาศมันน่ากลัวมากอ่ะ โอเคน่าจะเป็นตัว demo นะครับผม โหลดได้ใน Steam ด้วยนะเป็นเกมฟรีนะครับผมถ้าใครอยากลองเล่นดูก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะก็ตามหาบ้านหาอะไรไม่รู้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ